จ่อทำตามสัญญาหนุ่มกรรชัยจ่อใส่ซอง1 ล้านงานแต่งแอฟนนกุล ออกมายืนยันไปแล้วผ่านรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวี สำหรับพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ว่าถ้านางเอกพิธีกรสาวแอฟทักษอรแต่งงานกับหนุ่มคนรู้ใจพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์เมื่อไหร่เจ้าตัวพร้อมให้เงิน1 ล้านบาททันที สืบเนื่องจากที่นนกุลให้สัมภาษณ์ล่าสุดเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับสาวแอฟทักษอรและถูกถามเรื่องที่พี่หนุ่มกรรชัยเคยบอกว่าถ้าแอฟแต่งงานจะให้ล้านหนึ่งและเจ้าตัวบอกว่างั้นเดี๋ยวผมโทรหาพี่เขาแป๊บหนึ่งนะหัวเราะคือถ้าพูดแบบจริงจังเลยผมไม่ได้คาดหวังเงินหรอกครับถ้าแต่งก็แต่งเพราะรักแต่งเพราะอยากอยู่กับพี่เขา ซึ่งถามต่อว่าทุกคนจะมีโอกาสเห็นโมเมนต์แต่งงานของคู่เราเมื่อไหร่นนกุลบอกว่า 2-3 ปี งานนี้แฟนๆเตรียมลุ้นข่าวดีกันได้เลยจ้า